ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปลงดันหนอนไป คลิปนั้นนะครับหนอนมันไม่ดื้อเลยนะ ก็มีเพื่อนๆนะครับ อยากให้ทำคลิปที่มันเปลี่ยนธาตุบ้างนะ ก็คือวันนั้นดวงมันดีนะครับ ไม่เปลี่ยนเลย ก็เดี๋ยวในวันนี้เรามาดูวิธีการแก้ทางนะครับ เวลาที่หนอนมันเปลี่ยนธาตุบ้างแล้วกันนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆครับ
เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวใช้แค่ ยู ไอ ดี บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop
ก็เริ่มมานะครับ เราก็แทงไปก่อนเลย ตอนที่มันยังไม่เปลี่ยนธาตุนะครับ อ่า เราจะแทงเข้าก็ต่อเมื่อมันเป็นธาตุพิษกับธาตุน้ำเท่านั้น ส่วนถ้าเกิดมันเป็นธาตุลม หรือว่าธาตุดินเนี่ย เราจะแทงมันไม่เข้านะครับ ก็ต้องลากมันออกนะ อ่ะ อย่างในคลิปนะครับ ผมก็แทงไปมันเป็นธาตุพิษอยู่ ก็คือธาตุแรกของมันนั่นเองนะ แทงไปเรื่อยๆเลยครับ ทำ damage เท่าที่เราจะทำได้เลยนะหนอนสองตัวแรกนะครับ เพื่อนๆจะตีหรือไม่ตีก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ แต่ก็กด Endure ออกมา อ่ะ ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแล้ว ธาตุน้ำให้เราใส่เสื้อน้ำนะครับ แล้วก็กันฟอสด้วยนะ อ่ะ เราจะได้ไม่โดนมันฟอสนะครับ เสร็จแล้วก็พยายามลากมันออกนะครับ ลากให้มันชิดขอบ อ่ะ มันก็จะลากยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันมี skill ตอดเรานะครับ และช่วงนี้มันไล่ skill บ่อยด้วยนะ ไปพอลากติดขอบแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่าออกจากหลุมไกลเกินไป มันจะคั่งนะครับ ปล่อยให้มันคั่งนะครับ พอคั่งเสร็จแล้ว เอ็น พี ซี จะเกิดนะ ให้เพื่อนๆลากใส่ เอ็น พี ซี เลยนะครับ อ่ะ พอมันเอิร์ธเราก็เอ็นดูแล้วก็ออกมา แล้วมันก็เปลี่ยนธาตุอีกแล้วนะครับ ตัวสีเหลืองเนี่ยมันเป็นธาตุลมนะครับ เพื่อนๆเปลี่ยนเสื้อให้เป็นเสื้อลม เวลาที่เราโดนมันจูเราจะได้ไม่ตายนะครับ อ่ะก็เหมือนเดิมครับ ลากออกนะ ลากให้มันมาชิดขอบนะครับ แล้วก็ให้หลุดหน้าจอเรา เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อกลับมาใส่เป็นเสื้อกุ้งแดง เสื้อ damage ของเรานั่นเองนะ อ่ะ มันเป็นร่างข้างแล้วครับ เราก็แทงมันต่อได้เลยนะ พอ Earthquake เราก็หลบ อ่า หนอนจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์ก็ได้นะครับ สองตัวอันนี้ไม่เป็นไรเลย อ่ะ โอเค มันแปลง มันเปลี่ยนเป็นร่างดินอีกแล้วนะครับโอ้โห เปลี่ยนโคตรบ่อยเลยนะ เสร็จแล้วเราต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อดินนะครับ เสร็จแล้วก็ลากมันออกมา นะต้องใจเย็นๆนะครับ คือ เอาใจช่วยนะครับสำหรับมือใหม่เหมือนผมเนี่ยแหละ ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน กว่าจะได้นะครับ หมดเป็นลังนะครับ เด้ง <laughs> พอลากออกเสร็จแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเสื้อกลับมาเป็นเสื้อ damage เสื้อกุ้งแดง อ่ะ ทีนี้ก็แทงธาตุนี้ยาวๆเลยครับ ถ้าเกิดมันไม่เปลี่ยนอีกนะ มันไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วมั้ง อ้าว โอเค เปลี่ยนเป็นธาตุลมนะครับ เราก็เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อลมอีก แล้วก็ค่อยๆลากมันออก อ่า พยายามลากให้มันชิดขอบนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ชิดเนี่ย มันจะไม่คั่งนะครับ แล้วมันก็จะเสกไข่ฮิวเรื่อยๆเลย โอเค มันคั่งแล้วครับ ทีนี้ หาจังหวะลากใส่ เอ็น พี ซี เลยนะครับ โอเค ล้านหก อื้อหือ เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ คือรอบนี้ไม่รู้มันเป็น มันไปกินอะไรมานะครับ มันคั่งบ่อยมากเลยนะ ไม่ใช่มันคั่ง มันเปลี่ยนธาตุบ่อยมากเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ลากออกอีก โอ้โห หนอนรอบนี้คือโคตรดื้อนะครับ มันไม่ใช่ดื้อธรรมดาด้วยเนี่ย อ่ะ เนี่ย พอเราใส่เสื้อลมนะครับ damage ที่เราจะโดนจู มันก็จะน้อย อ่า มันก็จะน้อยลงหน่อย โอเค เปลี่ยนเป็นร่างข้างอีกแล้วนะครับ ลากใส่ เอ็น พี ซี เสร็จแล้วก็เวลาที่เราเจอไข่นะครับ ให้เพื่อนๆเอ็นดูแล้วรีบออกมาเลยนะ ไม่งั้นเพื่อนๆจะโดนล็อกขาได้นะครับ โอเค รอบนี้มันน่าจะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่า damage เราก็ทำไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ อ่า ใครที่ damage ประมาณผมนะครับ ประมาณหมื่นต้นๆเงี้ย อ่า เพื่อนๆก็ต้องคอยหลบธาตุมันดีๆด้วยนะครับ อ่า ก็แนะนำว่าเพื่อนๆเตรียมเสื้อมาให้ครบทุกธาตุนะครับ ดินน้ำลมไฟ แต่ไฟเนี่ยจะใช้น้อยหน่อยนะ หลักๆก็น้ำ ดิน ลม สามธาตุนี้แหละครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะที่ต้องเอามานะครับเราก็แทงไปเรื่อยๆนะครับ พอมันไม่เปลี่ยนธาตุแล้วเนี่ย มันจะสบายมากๆเลยนะ อ่า พอ Earthquake เราก็หลบนะครับ แล้วก็ Magnum Break แล้วก็แทงมันต่อได้เลย แต่มันจะติดปัญหาอีกตรงหนึ่งก็คือตอนที่มันเสกหนอนมาสี่ตัวใช่ไหมครับ อ่า ตอนแรกๆนี่เราตายกันบ่อยมากเลยนะครับ ที่ผมเสียเด้งแล้วก็หัวร้อนก็เพราะว่าไอ้หนอนสี่ตัวนี่แหละ ก็วิธีการแก้นะครับ เวลาที่เราเจอหนอนสี่ตัว ให้เพื่อนๆกด Endo แล้ววิ่งฉีกออกมาเลยนะ เนี่ย อ่ะ อันนี้จังหวะผมโชคดีนะครับ ไม่ได้เจอตอนที่มันวิ่งเข้ามาลุม อันนี้คือตอนที่ผมออกมาพอดีนะ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมจมอยู่กับหนอนสี่ตัว อ่ะ แต่ถ้าเกิดใครออกมาไม่ทันนะครับ ให้เพื่อนๆเคลียร์หนอนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเราจะไม่ได้โดนหารค่าฟรี เสร็จแล้วกด Endo แล้ววิ่งออกมาก่อนนะ อ่า แบบในตัวอย่างเลยนะครับ ก็เท่านี้ก็น่าจะหมดปัญหาแล้วนะครับ เวลาที่หนอนมันดื้อนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ